ส่วนข่าวนี้นะคะแฟนๆก็ต่างส่งกำลังใจให้กับนักแสดงสู้ชีวิตอย่างเมฆวินัยไกรบุตรค่ะหลังมีภาพที่เขาเนี่ยต้องนอนป้อนข้าวบนเตียงด้วยใบหน้าที่บวมเป่งออกมานะคะซึ่งล่าสุดก็ต้องกู้เงินมาถึงสองล้านบาทเพื่อมารักษาตัวด้วยค่ะ ยังคงต้องส่งกำลังใจให้กับนักแสดงสู้ชีวิตเมฆวินัยไกรบุตรนะคะหลังจากที่ต้องรักษาตัวจากโรคตุ่มน้ำพองเลยเป็นเหตุให้ไม่สามารถกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้ค่ะแล้วก็ต้องขายของออนไลน์เพื่อหารายได้มารักษาตัวนะคะแต่ว่าล่าสุดแฟนๆก็ต้องตกใจเลยค่ะเมื่อเมฆวินัยออกมาเผยภาพล่าสุดขณะที่ถูกป้อนข้าวบนเตียงด้วยใบหน้าที่บวมแบบนี้นะคะเพราะว่าโรคตุ่มน้ำพองเนี่ยกำเริบหลังจากที่เขารับการเปลี่ยนถ่ายพลาสมาซึ่งทางคุณหมอก็ได้เปิดเผยว่าทางเมฆวินัยมีปัญหาเกี่ยวกับฮีโมโกลบินเมื่อเขารับการเปลี่ยนถ่ายพลาสมาภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะแต่อาการทางผิวหนังเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการสมานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะโดยต้องเปลี่ยนถ่ายพลาสมาประมาณสามเดือนเพื่อให้อาการเนี่ยสงบลงการรักษาครั้งนี้ต้องใช้เงินจำนวนมากเลยค่ะทำให้ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยต้องกู้เงินกว่าสองล้านบาทเพื่อมารักษาตัวค่ะ